สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับรายการผู้บ่าวไทญ้อเล่าเรื่องครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าที่มีชื่อเรื่องว่า ผีเขมรที่เกาะกูด มาเล่าให้ทุกคนฟังครับ แต่ก่อนไปฟัง ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับ ไปฟังเรื่องเล่ากันเลยครับ เรื่องนี้นำมาจากพันทิป เรื่องผีเขมรที่เกาะกูด เรื่องมันเกิดในปลายฤดูร้อนปีหนึ่ง เมื่อบรรดาสจ๊วตและแอร์รุ่นเดียวกับผม นัดรวมพลพักที่มีเวลาว่างตรงกันประมาณ 10 คน จัดทริปไปเที่ยวเกาะกูด โดยพักที่บ้านกึ่งรีสอร์ทบนเกาะเล็กๆ ส่วนตัว ห่างออกมาจากชายแดนของประเทศกัมพูชาไม่มากนัก ด้วยความที่อยากทำตัวเป็นไฮโซติดดิน พวกเราจึงทุลักทุเลเดินทางออกจากกรุงเทพในตอนบ่าย โดยรถโดยสารปรับอากาศของ บขส. จากสถานีเอกมัย มาลงที่ตัวจังหวัดตราด แล้วต่อรถสองแถวไปที่ท่าเรือ เพื่อต่อเรือไปยังเกาะที่พักอีกที ซึ่งกว่าจะถึงที่หมายก็พลบค่ำ ทุกคนจึงเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างยิ่ง ขนาดที่เรียกได้ว่าแทบจะคลานขึ้นบ้านพักกันเลย หลังจากเติมพลังด้วยอาหารเย็นที่เจ้าของรีสอร์ทได้จัดเตรียมให้จนอิ่ม พวกเราจึงออกเดินทางสำรวจบ้านพักและบริเวณโดยรอบ มันมีลักษณะเหมือนบังกะโลชายหาดแบบโบราณโบราณทั่วไป คือยกพื้นสูงประมาณเมตรกว่าๆ ตัวเรือนทำด้วยไม้ มีหน้าต่างโดยรอบ ทำให้อากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดี ด้านหน้าเป็นท้องทะเลสีครามเข้ากับสีฟ้าอ่อน ด้านหลังอิงแอบกับเนินเขาลูกเล็กๆ ที่มีบรรดาพันธุ์พืชต่างๆ ขึ้นเบียดเสียดกันอยู่มากมาย เสียงสรรพสัตว์ต่างๆ ร้องเบาๆ ดังออกมาจากป่าละเมาะนั้น แต่เสียงหนึ่งที่ทำให้ผมขนลุกด้วยความกลัวปนขยะแขยงมากที่สุด คือเสียงของตุ๊กแกที่ไต่ยั้วเยี้ยะอยู่ตามผนังบ้าน ระหว่างทาง พวกเราได้พบปะคุยกับชาวบ้านที่มาทำงานที่รีสอร์ทแห่งนั้น ทุกคนต่างก็มีอัธยาศัยดี ยกเว้นแต่พ่อแม่ลูกสามคนที่มองผมและซุบซิบกันด้วยท่าทีแปลกๆ คืนนั้น พวกเรานั่งเฮฮาตากลมริมชายหาด จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืน จึงเดินกลับเข้าตัวบ้านเพื่อพักผ่อน ด้วยความสนิทกันมาก แต่ละคนจึงลากเอาที่นอนหมอนมุ้งมานอนรวมกันที่ห้องใหญ่ห้องเดียว ต่างพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน สักพักใหญ่ๆ เสียงจ๊อกแจ๊กจึงค่อยๆลดระดับลง เป็นเสียงกระซิบและเงียบไปในที่สุด แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาในห้อง เห็นเป็นเงาสลัว เสียงเกลียวคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ กรอบกับความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ทำให้ผมผล็อยหลับไปอย่างง่ายดาย เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องระงมอยู่ภายนอก เสียงนั้นทำให้ต้องรีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง เอามืออุดหูด้วยความเกลียดกลัว น่าแปลก ที่บรรดาเพื่อนๆยังคงนอนหลับกันอย่างสบาย ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพัก เสียงตุ๊กแกก็สงบลง แต่คราวนี้กลับมีเสียงของชายหญิงคู่หนึ่ง ดังขึ้นเบาๆ ผมพยายามฟังว่าพวกเขากำลังพูดอะไรกันอยู่ แต่ไม่สามารถเข้าใจได้แม้แต่คำเดียว เหมือนกับเป็นภาษาเขมร ผมค่อยๆพลิกตัวมองไปยังหน้าต่างบานหนึ่ง ซึ่งเป็นที่มาของเสียง ท่ามกลางความมืดมิดที่มีเพียงแสงจันทร์สลัว ภาพลางๆที่เห็นเบื้องหน้าคือ ชายหญิงและเด็กที่ผมพบตอนเดินเล่นเมื่อช่วงค่ำนั่นเอง การสนทนาสะดุดหยุดลงทันที เหมือนรู้ว่ามีคนกำลังแอบฟังอยู่ ทั้งหมดหันมาจ้องมองที่ผมด้วยสายตาที่เย็นชา อ๋อ พวกชาวบ้านที่มาทำงานที่นั่นเอง ผมคิดในใจ พร้อมกับเอ่ยถามพวกเขาเบาๆ ด้วยเกรงว่าจะเป็นการรบกวนเพื่อนที่นอนอยู่ มีอะไรหรอครับ มาทำอะไรกันดึกๆดื่นๆอย่างนี้ เสียงของผมทำให้เพื่อนบางคนเริ่มขยับพลิกตัว พลันปรากฏภาพของเด็กผู้ชายตัวเล็กที่อยู่ข้างนอกเมื่อสักครู่ มายืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องนอน ถือไม้ท่อนใหญ่ท่อนหนึ่ง แกว่งเล่นในมือ ผมงงงันกับภาพเบื้องหน้า ไม่เข้าใจว่าเด็กนั่นแอบปีนเข้ามาในห้องพักของเราตั้งแต่เมื่อไหร่ โดยไม่คาดคิด แกเริ่มออกวิ่งไปทั่วรอบๆห้อง กระโดดข้ามเพื่อนบางคนที่ยังคงนอนขวางอยู่ พลางเอาไม้ถืออยู่เคาะผนังก๊อกก๊อก พร้อมส่งเสียงกรีดร้อง มันดังโหยหวนจนผมต้องยกมือขึ้นปิดหู ถึงตอนนี้เพื่อนๆของผมก็ตื่นกันหมดแล้ว ทุกคนต่างลุกขึ้นนั่งแล้วมองหน้ากันด้วยความงุนงงว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพยายามร้องห้าม แต่เด็กนรกนั้นไม่ยอม ยังคงวิ่งพล่านเคาะฝาผนังรอบห้องต่อไป ผมจนปัญญาจึงหันไปหาสามีภรรยาที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม พี่ๆ ช่วยมาเอาลูกออกไปหน่อยครับ ซนจริงๆ ผมกวักมือเรียกสองคนนั้น แต่น่าแปลกที่พวกเขาดูเหมือนจะไม่สนใจใยดีว่าลูกตัวเองกำลังรบกวนการพักผ่อนของพวกเราอยู่ คุยกับใครที่ไหนหรอ แอนดี้ แล้วนี่เสียงอะไรนะ ใครร้อง ใครเคาะฝาบ้าน เสียงสั่นๆ ของเพื่อนคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น พร้อมหันมองรอบๆอย่างหวาดๆ ราวกับมันไม่เห็นใครอยู่เลย อ้าว ก็เรียกให้พ่อแม่ของเด็กมาเอาลูกเขาออกไปนะสิ วิ่งเล่นอยู่ได้ ไม่หลับไม่นอน ผมตอบอย่างเหลืออด จากนั้นก็ขยับตัวลุกขึ้น อาศัยแสงจันทร์ หาทางเดินออกไปยังแผงสวิตช์ไฟ แล้วกดปุ่มให้มันทำงาน แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ห้องทั้งห้องยังคงมืดมิด ท่ามกลางความงุนงงของเพื่อนๆ ผมกดปุ่มซ้ำแล้วซ้ำเล่า แข่งกับเสียงกรีดร้อง และเสียงเคาะผนังของห้อง ความกดดันปะทุขึ้น จนผมไม่สามารถทนได้ ผมใช้นิ้วกระแทกย้ำไปที่สวิตช์ไฟอีกหลายครั้ง พร้อมตะโกนขึ้นอย่างเหลืออด ไอ้หนู หยุด หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้ เมื่อสิ้นเสียงของผม แสงจากดวงไฟหลายดวงบนเพดานพลันสว่างขึ้น เสียงอึกทึกและภาพของเด็กคนนั้นกลับหายไปในพริบตา ห้องทั้งห้องกลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ผมมองไปรอบๆ เห็นบรรดาเพื่อนๆนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ด้วยความหวาดกลัว ผมรีบสาวเท้าเดินไปที่หน้าต่าง ตรงหัวที่นอน เพื่อมองหาทั้งสามคนนั่น แต่กลับไม่พบอะไรเลย แข็งใจมองฝ่าความมืดออกไป เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกลุ่มหนึ่ง เดินอยู่ตรงท่าเรือ พวกเขาหันมามองที่ผมอีกครั้ง ด้วยแววตาเฉยชาเช่นเคย แล้วค่อยๆเดินห่างออกไป จนกระทั่งลับสายตาในที่สุด เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ผมเดินลงไปดูบริเวณที่เห็นสามีภรรยาเมื่อคืน พบว่ามีศาลเพียงตาตั้งอยู่สองหลัง ทำไมนะ เมื่อวานพวกเราถึงไม่มีใครเห็นศาลนี้สักคน สอบถามคนงาน จึงทราบว่ามันถูกสร้างให้สามีภรรยาและลูกชาย ที่นั่งเรืออพยพมาจากกัมพูชา เพื่อหนีสงครามเมื่อหลายปีที่แล้ว แต่โชคร้ายที่เรือมาล่มจมน้ำตายกันหมดทั้งครอบครัว และศพถูกกระแสน้ำพัดมาเกยตรงบริเวณหาดหน้าบ้านหลังนี้ ที่น่าแปลกก็คือ ไม่เคยมีใครพบวิญญาณพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้มาก่อน และไม่มีใครได้พบพวกเขาอีกเลยหลังจากคืนนั้น สำหรับเรื่องเล่าทั้งหมด ที่นำมาเล่าในวันนี้ นำมาจากเว็บพันทิป ต้องขออนุญาตที่มาด้วยนะครับ แต่ก่อนจบคลิปวิดีโอนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผู้บ่าวไทญ้อ Channel ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอหน้าจะมาเล่าเรื่องหลอนๆอะไร ต้องรอติดตาม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอกราบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอกราบสวัสดีครับ